คิดบวก มองปัญหาเป็นปัญญา มองปัญหาให้มีทางออก ทางตัน มองให้เป็นทางออก เมื่อเราเริ่มคิดบวก เริ่มมองปัญหาให้เป็นปัญญา จิตใจเราก็จะสดใส การแก้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย มองปัญหาให้เป็นอุปกรณ์ อย่าให้เป็นอุปสรรค เพื่อเราจะเอามาเป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตเรา และสร้างชีวิตเราให้แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราเจอปัญหามองปัญหาให้เป็นขนม กินให้อร่อยอร่อย เราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างง่ายดาย แล้วปัญหาก็จะเป็นปัญญาในชีวิตของเรา เราจะฟันฝ่าปัญหามาได้อย่างสะดวกสบาย เพราะเราใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา และชีวิตเราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ